สวัสดีครับ ผม Hotel Sierra Eight Mike Oscar Mike นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา challenge กันนะครับ ผมจะรับส่ง repeater บนสถานีอวกาศนานาชาตินะครับ ด้วยเครื่อง handy นะครับ ผมจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับผมกำลังส่ง ห้า วัตต์ อ่า นี่นะครับ ที่ความถี่ หนึ่งสี่ห้าจุดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็โทนอยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ ด้วยสายอากาศชักตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่ในรถนะฮะ แล้วก็ยืดสายอากาศออกไปจากหน้าต่างรถนะครับ แล้วภาครับเราก็จะใช้ตัว ICOM ไอ ซี เจ็ดศูนย์ห้า นะครับผม ความถี่ สี่สามเจ็ดจุดแปดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนความถี่ตามดอปเลอร์นะครับ เปลี่ยนความถี่ไปตามดอปเลอร์ว่า เอ่อ เพราะว่าช่วงที่สถานีอวกาศโคจรเข้าแล้วก็โคจรออกจากจุดที่เราอยู่เนี่ยครับ มันจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนดอปเลอร์ด้วยนะครับ ก็บวกลบ สิบ เค อะไรประมาณนี้นะครับผม เครื่องนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ไอ ซี เจ็ดศูนย์ห้า เขาจะมี preamp มาให้ด้วยก็ช่วยในด้านภาครับนะครับ สายอากาศผมก็จะใช้เป็นสายอากาศ quarter wave หนึ่งส่วนสี่ lambda ของ วี เอช เอฟ ธรรมดานี่นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้สายอากาศ อ่า ยู เอช เอฟ หรืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลทดสอบกันนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า Hotel Sierra Eight Mike Oscar Mike C Q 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 Hotel Sierra Eight Mike Oscar Mike C Q
Sierra eight, Mike, uh, Yankee, Oscar Mike, D six eight, good morning, Thailand, two five nine. Good morning, uh, good morning, Thailand. You're five nine in Talisay Negros, my friend. Good morning, mabuhay.
D U six D K L Hotel Sugar eight Mike Mike อ่า your five nine.